ปกติเวลาเราเจอด่านถ้าเราเป็นสุภาพชนทั่วไปฮะหรือคุณไม่ได้ทำผิดกฎหมายเราก็เชิญตรวจเลยฮะคุณตำรวจครับผมหรือจอดรถเลยแต่รถเทรลเลอร์คันนี้ที่อุดรธานีฮะพอเจอด่านเท่านั้นแหละฮะซิ่งแหกด่านเลยฮะที่บริเวณด่านตมไทยลาวแล้วหนีไปคุณผู้ชมฮะโอ้อย่างกันในหนังสองจังหวัดหกสิบกิโลเมตรฮะสุดท้ายปปสแล้วก็ศุลกากรหนองคายไล่จับกันวุ่นเลยครับลองไปดูคลิปก่อนครับ เจ้าหน้าที่กลุ่มหนึ่งเนี่ยฮะก็งงครับคุณผู้ชมฮะที่กำลังเปิดประตูด่านปิดประตูด่านแต่อีกกลุ่มหนึ่งวิ่งตามเลยเพราะอะไรรถคันนี้ครับคุณผู้ชมฮะรถตู้บรรทุกเนี่ยฮะรถตู้ คอนเทนเนอร์เนี่ยสีน้ำเงินขับแหกด่านฮะขับแหกด่านตั้งแต่ฝั่งสปปแล้วครับสปปลาวก็คือลาวแล้วตรงเข้ามาเลยเข้ามาที่ไทยฮะแหกด่านตรงสะพานมิตรภาพไทยลาวฝั่งไทยอีกแล้วก็ด่านหนองสองห้องที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ต่อไปที่จังหวัดอุดรธานีครับปรากฏว่า ขับมาแบบนี้คุณผู้ชมหนีมาตั้งแต่สปปลาวอ่ะตำรวจกับเจ้าที่จากหน่วยงานต่างๆไล่ตามมาติดๆเลยจนกระทั่งคุณผู้ชมฮะหลังจากผ่านจากด่านทั้งสปปลาวผ่านจากด่านไทยแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมถึงที่ถนนวงเวียนอุดรธานีฝั่งตะวันออกสุดท้ายนี่ครับตำรวจขับประกบฮะแล้วปาดหน้าบังคับให้จอดที่ไหลทางและสุดท้ายก็คุมตัวคนขับรถไว้ได้ทราบชื่อครับชื่อว่านายพิทยาอายุสี่สิบเก้าปีระหว่างที่ถูกคุมตัวนั่งอยู่ริมถนนนายพิทยาบอกครับสารภาพเลยบอกว่าที่ต้องหนีเนี่ย แหกด่านมาเพราะอะไรข้างในตู้คอนเทนเนอร์มันมียาบ้าแต่ไม่รู้กี่เม็ดฮะหลังจากนั้นอ้าวรับแบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะตำรวจเองก็พาตัวไปขึ้นรถซึ่งระหว่างตำรวจเนี่ยพา ไปขึ้นรถฮะนายพิทยาเนี่ยไม่ยอมขึ้นรถตำรวจง่ายๆครับทำให้ตำรวจเองต้องออกกำลังกายเล็กน้อยถึงยอมขึ้นรถทำไมไม่ยอมขึ้นรถล่ะไหนรับสารภาพแล้วไงว่ามันมียาบ้าน่ะลองไปดูช่วงนี้ก่อนครับ
ผมไม่เอาผมลองนี้ผมลองจนกว่าจะเปิด
ก็ที่จะพาเราไปเปิดเนี่ย
ไม่เอาเปิดนี่ก่อน
แล้วข้างในมีอะไรอ่ะ เดินนั่ง
ไม่เอาไม่เอาอย่าข้างหน้าข้างหลังอย่าอย่าอย่าข้างหลังข้างในมียาบ้าครับ
นะ
ข้างในข้างในมียาบ้า
กี่เม็ด ยาบ้ากี่เม็ด
ผมไม่รู้ก็กี่เม็ดครับผมยืนยันหมดเลย
เราได้ค่าจ้างเท่าไหร่
ฮะ
เราได้ค่าจ้างเท่าไหร่
ผมไม่รู้ผมได้แค่ค่าเที่ยว
พี่ผู้สื่อข่าวครับใจเย็นนะครับ
พูดเลยพูดตรงๆ
ไม่เป็นไรครับน้องน้องมานี่ก่อน
ไม่ไปครับไม่ไปครับ
ตำรวจก็บอกนักข่าวบอกนักข่าวใจเย็นก่อนแต่นักข่าวก็ต้องถามนะครับคุณผู้ชมฮะขณะที่ต่อมาครับตัวของเนี่ยฮะผู้ก่อเหตุนะครับคุณผู้ชมฮะคนขับรถนายพิทยาไม่ยอมไปอ่ะสุดท้ายครับปปสกับศุลกากรหนองคายก็เลยต้องเดินทางมาที่จุดที่จับกุมตัวนายพิทยาเนี่ยแหละครับก่อนที่จะนำรถที่ตรวจยึดได้เนี่ยนะฮะรถตู้คอนเทนเนอร์คันนี้ไปตรวจพิสูจน์ที่ด่านศุลกากรหนองคายครับซึ่งตามรายงานข่าวว่ายังไม่ทราบว่าสินค้าในตู้เป็นอะไรนะฮะแม้ว่าคนขับรับว่ามียาบ้าอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยนะฮะและที่สำคัญ ต้องสอบสวนนะทำไมคนขับขับฝ่าด่านตั้งแต่สปป.ลาวดีไม่ดีอาจจะผิดกฎหมายตั้งแต่ที่ลาวแล้วด้วยนะฮะแล้วก็ขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบเบื้องต้นตอนนี้ข้อหาที่แจ้งได้คือศุลกากรครับแจ้งผิดพรบตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็คนขับรายนี้ไม่ได้สแตมป์กลับเข้าเมืองนะครับส่วนข้อหาอื่นเดี๋ยวว่ากันไปนะครับ